สวัสดีครับก็กับฟูวิทครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง gaming chair นะครับ ก็คือเก้าอี้ gaming อันนี้เป็นรุ่นของรุ่น E 02S นี่สั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็น2เก้าอี้นะครับ เก้าอี้ ละ 1,079 บาทนะครับ ในช่วงของ8 เดือน 8โอเค นี่ครับ กล่องก็สภาพนี้นะครับ เพราะว่า คนส่งเขาไม่ค่อยระมัดระวัง กล่องเลย ไม่ค่อยมีสภาพที่ดี โอเค เริ่มแกะกล่องกันเลยครับ ก็แกะมาแล้วนะครับ
Okay, I'm catching feelings
ดูข้างในกันเลยครับ
from all the dealings. I might stray,
นี่ ก็เป็นเหมือน
but do you stay?
ขา เก้าอี้นะครับ
How are you feeling?
มีล้อหมุน
Is it the same?
ก็มีหมอนรองคอนะ ครับ
Hope you're not planning to waste my time.
นี่ก็เป็น
To my
อันนี้เอาก่อน ข้างในนี่ ชื่อ เหมือนเป็นเหล็ก ในการต่อ นี่เป็น ที่ต่อล้อ โอเค นี่ก็จะเป็นเบาะ นี่เป็นเก้าอี้ ชื่อ นี่เหรอ นี่เป็นสีแดงนะครับ ซื้อมาอีกอ่ะ มา2กล่อง มีสีแดง1กล่อง แล้วก็สีขาว1กล่อง นี่ ก็จะมีคู่มือการประกอบ ก็มี ที่รองแขน ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นตอนประกอบเลยครับ วันนี้ก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่างเงี้ยสีแดงนะครับ นี่
She my do or die,
อันนี้สี ขาว
my bona fide,
ชึบ
my up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive,
นี่ครับ สามารถปรับเบาะได้นะครับ
I won't deny. Her love for me is real and kinda suicide.
นี่ครับ สามารถปรับ เบาะได้แล้วก็ล็อกได้
She's not the same, she's such a rare type.
ก็มีอันนี้ เป็นหมอน
She's far from plain, at least in my eyes.
นี่สี ขาว
She said if I cross her, I'll be in the grave.
ชึบโอเคครับ
We under her type, but yeah, that's still my bae. I love the fact I didn't let her go.
อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe ให้ภูมิวิทย์ด้วยนะครับ
She loves the fact that I just let her know.